รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับ ที่ 17 นะครับกุมภาพันธ์ 2565 นะครับวันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับให้อยู่ 2 คู่นะครับเป็นประจำนะครับนะครับ วันนี้นะครับเป็นบอลนะครับยูโรป้าลีกนะครับทั้ง 2 คู่เลยนะครับคู่แรกครับบาซ่าพบกับนาโปลีครับแต่เวลา เที่ยงคืน 45 นะครับคู่ที่ 2 ครับดอร์ทมุนด์ครับพบกับเรนเจอร์นะครับเตะเวลา เที่ยงคืน 45 นะครับนะไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ โอ้ใครตามนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับคู่แรกครับเชียร์ไปที่อินเตอร์นะครับ รอไปครึ่งลูกครับ เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลนะครับ กดไป 2-0 นะครับนะเสียเต็มกันไปนะครับแต่เหมานะครับ ให้ลองไปที่นะครับนะให้เล่น under นะครับเต็มเกมนะครับไปที่2ลูกครึ่งนะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็นที่2ลูกครึ่ง นะครับนะ สรุปนะครับชนะ 2-0 นะครับนะกด under เต็มเกมไปก็กินกันไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะหน้าบอลเสียนะครับแต่ นะครับตามเต็มเกมนะครับหรือ under เต็มเกมนะครับกินนะครับนะ คู่ที่2ครับโอ้โหน่าผิดหวังจริงครับนะเชียร์ที่นะครับแอตมาดริดนะครับ ไปที่ลูกครึ่งนะครับผลนะครับแพ้เลมาเต้ 1-0 เสียเต็มนะครับแล้วก็ให้สูงเต็มเกมไปที่2ลูกครึ่งครบ3เรียบร้อยครับจบ 1-0 เสียเต็มอีกนะครับโอ้โหต้องขอโทษขออภัยนะครับสำหรับหน้า YouTube นะครับ นะครับ ส่วนนะครับใครอยากได้บอลสดนะครับที่ทักทายเข้ามาหาเหมามากมายนะครับบอกตรงๆนะครับต้องเข้าไปเอาในกลุ่มเท่านั้นนะครับนี่นะครับนะครับที่เหมาให้ในกลุ่มนะครับ นะ อันนี้เฉพาะอาเหมานะครับทุกท่านนะเห็นไหมครับเฉพาะอาเหมาแล้วยังมีเซียนท่านอื่นๆอีกให้นะครับนะ เห็นไหมครับเมื่อวานนะครับเหมาให้ไป8บินนะครับ กินไป7เสียไป1บินนะครับนะอันนี้สำหรับบอลสดนะครับทุกท่านนะครับใครอยากได้นะครับบอกแล้วครับนะ ต้องเข้าไปเอาในกลุ่มเท่านั้นครับอยากเข้ากลุ่มนะครับทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้นะครับ AHMAO99 นะครับทุกท่านนะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับ บอลสดในกลุ่มของอาเหมานะครับทุกท่านนะ มาดูคู่แรกครับบาซ่านะครับ กับนาโปลีครับ สถิติครับนะ6ด้านล่าสุดที่เจอกันนะครับนะ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นนะครับบาซ่าที่ชนะไปมากกว่านะครับนะ เจอกัน6นัดนี้นะครับบาซ่าชนะไปถึง4แพ้ไปแค่1เกมแล้วก็เสมอไปที่1เกมเท่านั้นนะครับ ดูครับภาพหน้าล่าสุดของบาซ่านะครับ บาซ่านะครับนะยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนะ5นัดล่าสุดชนะ2เสมอ3เกมนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับ ในบ้านครับชนะ2เสมอ2แพ้ไป1เกมนะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของนาโปลีครับ นาโปลีก็โอ้โห งานผลงานดีนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ3เสมอ2นะครับสำหรับนาโปลีนะครับมาดูครับเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดนะครับ เกมเยือนก็ถือว่าผลงานดีนะครับชนะ3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับนาโปลีนะครับ ดูที่แฮนดิแคปครับ เรทแรกเปิดมานะครับครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านที่ 1.04 ส่วนเยือนที่ 0.86 นะครับ เรทที่2ราคาคงที่ครับครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงที่ 1.00 ส่วนเยือนครับไหลขึ้นที่ 0.90 นะครับ เรทราคาเวอร์เรทแรกนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3ทั้งเรทแรกนะครับเรทที่2ครับ ราคาครึ่งลูกครับ เรทราคาเวอร์นะครับถือว่าสมดุลนะครับนะ แต่ เอาหมอมองผลงานครับเกมเยือนนะครับนะทีมเยือนนี่ถือว่าผลงานดีนะครับบวกกับ น้ำนะครับอยู่ที่ 0.90 เท่านั้นนะครับคู่นี้หมอมองครับนะ โดยรวมนะครับเชียร์ทีมเยือนนะครับนะ ดูคู่ที่2ต่อครับนะดอร์ทมุนด์กับ การโกเรนเจอร์นะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดของดอร์ทมุนด์นะครับนะชนะ3นะครับ แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับ ดูครับ เกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดชนะ3นะครับแล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดของเรนเจอร์นะครับ ชนะ3เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป1แล้วก็เสมอไป1เกมนะครับสำหรับเรนเจอร์นะครับ มาดูครับเกมเยอะครับ5นัดล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะครับสำหรับเรนเจอร์นะครับ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปในแรกเปิดมาครับลูกควบลูกครึ่งนะครับนะเจ้าบ้านที่ 0.91 ครับส่วนเยือนที่ 0.99 ครับเลนที่2นะครับราคาคงที่ครับ คือลูกควบลูกครึ่งนะครับนะน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.89 นะครับส่วนเยือนอยู่ที่ 1.01 ครับ ในราคาวัวในแรกครับ3ลูกนะครับเลนที่2ก็3ลูกนะครับ ลูกควบนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาวัว3ลูกถือว่าสมดุลนะครับนะครับ คู่นี้ครับหมอมองครับนะ เชียร์เจ้าบ้านครับน้ำที่ 0.89 เท่านั้นนะครับสำหรับคู่นี้นะ ไปครับสรุปครับ คู่แรกครับ นาโปลีครับ นะเชียร์ที่นาโปลีครับคู่ที่2ครับ เชียร์ที่ดอร์ทมุนด์นะครับ ลูกควบนะครับลูกควบ นะ คู่นาโปลีนะครับเอาเหมานะครับ ให้ต่ำนะครับนะ เต็มเกมครับ2ลูกครึ่งควบ3ให้ต่ำเต็มเกมนะครับแล้วก็ ให้ต่ำแรกไปด้วยนะครับ นะ ให้ต่ำแรกไปด้วยที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับให้ต่ำแรกไปด้วยนะครับ นะ ประมาณนี้สำหรับหน้า YouTube นะครับนะ ใครอยากรับที่เด็ดเพิ่มนะครับเหมาบอกแล้วครับนะบอล VP บอลสดนะครับบอลสเต็ป นะครับในกลุ่มเท่านั้นนะครับนะมีเซียนมากมายนะครับบอกตรงนะครับในกลุ่มนะครับนะครับ ส่วนบอลฟรีก็ได้ YouTube 2 ตัวนะครับนะแล้วก็ในเพจของอาเหมานะครับนะเข้าไปรับกันได้นะครับนะใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาแล้วนะครับก็ขอฝากนะครับกดติดตามนะท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆจากอาเหมานะครับนะ วันนี้อาเหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ